เฝ้าเดี่ยวครับผมให้ชื่อว่า เราไม่ใช่ทาส เราไม่ใช่ทาสแต่เราเป็นบุตรของพระเจ้า เราไม่ใช่ทาสแล้ว แต่เราเป็นบุตรของพระเจ้า นะครับพระเจ้าของพระเจ้าซึ่งต่อจากเมื่อวานนี้นะครับนะวันนี้ข้อสามสิบสี่ได้ พูดถึงว่า พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราบอกความจริง นะครับ พระเยซูเน้นคำนี้เลยครับเป็นเหมือนกับการเปิดพินัยกรรม เปิดพินัยกรรมที่แฉออกมานะครับว่าสิ่งนี้เป็นความจริงและกำลังเช็คตัวเราพฤติกรรมของเราคำพูดของเราและสิ่งที่เรากระทำอยู่สำหรับวันนี้พี่น้องครับขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับ พระวจนะของเจ้าบอกว่าพระเยซูบอกความจริงได้เปิดมาแล้วครับวันนี้ความจริงเป็นไง ทุกคนที่ทำบาปก็เป็นทาสของบาป พี่น้อง พินัยกรรมนี้ได้เผยว่าทุกคนทุกคนที่ทำบาปก็เป็นทาสของบาป ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเราผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่าเมื่อเราเชื่อแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพินัยกรรมได้เปิดเผยว่า พระวิญญาณแห่งการเป็นบุตรของพระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้าวิญญาณแห่งการเป็นบุตรของพระเจ้าได้อยู่กับเรานะครับเมื่อวานนี้ที่แบ่งปันนะครับพระวิญญาณแห่งความเป็นบุตรของพระเจ้าอยู่กับเราเราเรียกพระเจ้าของเราว่าอับบา พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ อับบาพ่อในสวรรค์ นะครับเราเป็นประชากรของพระเจ้าเราเป็นประชากรในครอบครัวของพระเจ้าแห่งสวรรค์นะครับดังนั้น ทุกคนที่ทำบาปก็เป็นทาสของบาป แต่เราได้วิญญาณของความเป็นบุตรของพระเจ้า เราไม่ใช่ทาสต่อไป เพราะว่าทาสนั้นมีความกลัวลักษณะของทาสนะครับมีความกลัวตลอดนะครับมีความกลัวเพราะว่าความเป็นทาส ตกอยู่ในความบาปและความบาปนั้นทำให้มีความกลัวแต่เราเป็นบุตรของพระเจ้าฮาเลลูยามีความมั่นคงนะครับขอให้เรารู้ว่าเราเป็นบุตรของเจ้าเราไม่ใช่ทาสของบาปนะครับเราเป็นทาสของความชอบธรรม โดยสมัครใจนะครับ ทุกคนที่ทำบาปก็เป็นทาสของบาปเพราะว่าพี่น้องครับ คนที่ ไม่รู้จักพระเจ้า แท้จริงแล้ว เขาไม่สามารถสลัดจากพฤติกรรมบาปได้ ไม่สามารถที่จะเวียงนะครับหรือเปลี่ยนพฤติกรรมที่มันฝังแน่น ซึ่งพฤติกรรมนี้เปรียบเสมือนกับพิษร้ายของงูนะที่มันได้ซึมเข้าไปในชีวิตของคนทั้งหลายนะครับที่ปฏิเสธพระเจ้า ตั้งแต่สมัยอาดัมเอวาแล้วนะครับแต่บัดนี้ขอบคุณพระเจ้านะครับ ข้อสามห้าบอกว่า ทาสอยู่ในบ้านเพียงชั่วคราว ทาสอยู่ในบ้านเพียงชั่วคราวบุตรต่างหากที่อยู่ตลอดไปฮาเลลูยาเพราะว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า นะครับเราเป็นบุตรของพระเจ้าเมื่อเราร้องเรียกหาพระองค์นะครับเมื่อเรารับพระเยซูคริสต์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเจ้าที่เข้ามาประทับอยู่ภายในเรานะครับได้เปลี่ยน ได้ได้เปลี่ยนพฤติกรรมของเรา นะครับโดยการที่เมื่อพระเยซูคริสต์นะครับได้ทรงทนทุกข์ทรมานบนไม้กางเขน เพื่อจะทรงหอบเอาความ ความบาปผิดทั้งสิ้นของเรา นะครับและพฤติกรรมแห่งความตายทั้งสิ้นนะครับ สิ่งบาปเวรทั้งหลายไว้ที่พระกายของพระองค์หมดสิ้นแล้วและการเป็นขึ้นมาจากความตายนั่นคือชัยชนะ นะครับเราสามารถชนะบาปได้โดยการรับพระเยซูคริสต์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเพื่อเราจะได้พ้นจากการเป็นทาสบาปและได้กลับมาได้อยู่ในพระเยซูคริสต์ซึ่งพระวจนะของเจ้าได้กล่าวถึงว่าเราสมัครใจในการต่อไปนี้พฤติกรรมและชีวิตของเราเราสมัครใจที่จะเป็นทาสของความชอบธรรมอาเมนนะครับให้ชีวิตของเรามือของเราเป็นเครื่องมือของความชอบธรรมปากของเราเป็นเครื่องมือของความชอบธรรมและพฤติกรรมทั้งสิ้นเป็นทาสเอ่อเป็นทาสของความชอบธรรมซึ่งผู้ที่เป็นบุตรของพระเจ้าก็จะอยู่ในบ้านในที่ประทับของพระเจ้าตลอดไปในนิเวศของพระเจ้าตลอดไปแต่ทาสนะครับอยู่เพียงชั่วคราวชั่วคราวหมายถึงแป๊บเดียวก็หลุดไปแล้วนะครับดังนั้นพฤติกรรมเหล่านี้ขอพระเจ้าทรงช่วยเราขอพระเจ้าทรงเมตตาเรานะครับที่เราจะเป็น ทาสของความชอบธรรมตลอดไปนะครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้า คอมตัวใหม่ <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะครับ ข้อสามหกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพระบุตรทรงทำให้พวกท่านเป็นไทท่านก็เป็นไทจริงๆพี่น้องครับขอให้เรารู้ว่าเมื่อเรากลับมาหาพระเยซูคริสต์ เมื่อเรากลับมาหาพระเยซูคริสต์แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ ว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ก็จะมีชีวิตนิรันดร์นะครับจะ พ้นจากการพิพากษาจะไม่รับการลงโทษและการพิพากษาแต่เราทั้งหลายนะครับ จะ เป็นไท โดยการที่พระองค์ทรง รับเอาความบาปผิดทั้งสิ้นของเราไว้ที่พระกายของพระองค์พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนถูกฝังไว้สามวันและวันที่สามพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายโดยการที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายพี่น้องครับพลังฤทธิ์อำนาจนี้มีพลังที่ยิ่งใหญ่มากนะครับฤทธิ์อำนาจแห่งความเป็นขึ้นมาจากความตายนี้นะครับในภาษากรีกใช้คำว่าดูนามิสหรือไดนาไมต์ที่ มีพลังมหาศาลที่ ยิ่งใหญ่กว่าการทรงสร้างของพระเจ้านะครับการทรงสร้างโลกอีกนะครับแต่นี่เป็นการที่เป็นขึ้นมาจากความตายได้ทำลายอำนาจของบาปทั้งสิ้นดังนั้นการที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายจึงเป็นจุดจบนะครับจุดจบของการสร้างเก่า นะครับจุดจบของอำนาจบาปทั้งสิ้นเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์อำนาจบาปไม่สามารถที่จะมาครอบงำผู้เชื่อต่อไปได้แล้วผู้ที่ติดตามด้วยความจริงใจนะครับหิวกระหายแสวงหาพระองค์ติดตามพระองค์นะครับอำนาจบาปไม่สามารถที่จะมาแตะต้องหรือว่านำชีวิตของเราให้เป็นกลับไปเป็นทาสมันนะครับเพราะว่าบัดนี้โดยการที่เรารักพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราและพลังฤทธิ์แห่งการเป็นขึ้นมาจากความตายนี้ได้ทำลายอำนาจบาปในชีวิตของผู้เชื่อนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นและโดยการที่เป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์เป็นจุดเริ่มต้นการสร้างใหม่การสร้างใหม่ดังนั้นการทรงสร้างใหม่จึงทำให้เราเป็นไทจริงๆฮาเลลูยาเราทุกคนนะครับรับการสร้างใหม่สร้างทุกวันนะครับการสร้างใหม่นะครับการกลับใจใหม่ทุกวันบังเกิดใหม่ทุกวันรับการชโลมนะครับโดยน้ำมันนะครับแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวันทุกวันในชีวิตแบบนี้เราจึงสมัครใจในการเป็นทาสของความชอบธรรมไม่ใช่บาปไม่ใช่เป็นทาสบาปที่ตกอยู่ในความกลัวตลอดไป และสามสิบเจ็ดบอกว่าเรารู้ว่าพวกท่านเป็นเชื้อสายของอับราฮัม แต่ท่านก็หาโอกาสฆ่าเราเพราะไม่เชื่อคำสอนของเราพี่น้องครับ คนยิวปฏิเสธคำสอนของพระเยซูคริสต์ แล้วพระวจนะคำของเจ้าตั้งแต่บทที่เจ็ดนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อแปดนะทุกท่านได้พูดถึงว่าพวกยิวได้รวมตัวกันพวกปุโรหิตมหาปุโรหิตนะครับรวมตัวกันที่จะฆ่าพระเยซู เพราะว่าคำสอนนั้นนะครับคำสอนที่พระเยซูคริสต์ทรงสอน ปรากฏว่าเป็นคำสอนที่ได้ชี้ นะครับได้ชี้ให้ เห็นถึงความบาปผิดของมนุษย์เห็นถึงความชั่วร้ายของมนุษย์และทำให้พวกธรรมจารย์และมหาปุโรหิตโกรธมากนะครับก็พยายามรวมตัวกันที่จะฆ่าพระเยซูนะครับนั่นแสดงว่าแท้จริงแล้ว เขาเหล่านั้นไม่ใช่เป็นเชื้อสายของอับราฮัมจริงๆนะครับเขาไม่ได้เป็นเชื้อสายของอับราฮัมและไม่ได้เป็นเชื้อสายแห่งความเชื่อด้วยเพราะว่านะครับถ้า ข้อสามสิบแปดตรงนี้บอกว่าเราพูดถึงสิ่งที่เราเห็นเมื่ออยู่กับพระบิดา และพวกท่าน ทำในสิ่งที่ท่านได้ยินมาจากพ่อของท่านพี่น้องครับพฤติกรรม